สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูก๊อกยี่หกเจนสี่ดูนะครับว่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาซ้อม ฝีมือซ้อมมือดูนะครับ นานๆมาทีหนึ่งไม่ได้ยิงสักทีนะฮะก็ ลองมาดูว่า มือใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้เซียนไม่ได้เก่งเลยนะฮะ นี่ก็เป็นกล่องที่สองท่านเองครับกล่องปืนกระบอกนี้ สิบนัด สิบนัดครับ ก็ ลองดู โอเคไหมฮะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาบ่อย เราไม่ใช่มือปืนนะฮะเราไม่ใช่มือยิงแม่นปืนแต่เรายิงเพื่อ เอ่อยิงเป็นเฉยๆนะครับเพราะยิงเป็นยิงถูก คุ้นๆให้ฝึกความคุ้นกับ อาวุธที่เรามี เราก็จะได้เข้าใจว่าเออมันอยู่ตรงไหน นะครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ดูครับ